สวัสดีค่ะ ยุ่งจะพามาดูวิธีการปรับความตึงด้ายโพ้งของจักรโพ้งรุ่น L450 กันนะคะ ซึ่งเป็นจักรโพ้งค่ะที่ทำตะเข็บได้สูงสุด 4 เส้นเลยค่ะ มีปุ่มปรับความตึงได้ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละปุ่มค่ะก็จะมีตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึงตัวเลข 9 เลยนะคะ วิธีการปรับความตึงด้ายโพ้งค่ะของเราค่ะ จะปรับให้ตรงกับขีดตรงนี้นะคะ ให้ตัวเลขตรงกันค่ะซึ่งค่าความตึงด้ายของจักรโพ้งรุ่นนี้นะคะ จะนิยมตั้งค่าไว้ที่เลข 4 ก่อนค่ะ เป็นค่ามาตรฐานในการโพ้งกับด้ายและผ้าธรรมดาทั่วไปค่ะ ซึ่งตะเข็บจากโพ้ง4เส้นค่ะที่ออกมาสวยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังของจักรโพ้งตะเข็บ4เส้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในการปรับความตึงด้ายโพ้งแต่ละเส้นนะคะจะต้องรู้ว่าตัวด้ายโพ้งแต่ละเส้นค่ะ มีหน้าที่ทำอะไรในตะเข็บจักรโพ้งที่เราโพ้งออกไปนะคะ ในการทำงานของจักรโพ้ง4เส้นนะคะ แล้วก็ตะเข็บที่ได้ค่ะ จะเป็นตะเข็บโพ้ง4เส้นนะคะ จะเกิดจากการทำงานของด้ายโพ้งแต่ละอันค่ะ ตัวเส้นเข็มนะคะที่เป็นลายเย็บเส้นตรงค่ะ เส้นเข็มซ้ายจะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนเส้นเข็มขวาจะเป็นลายเส้นตรงเหมือนกันค่ะ จะเป็นการทำงานของเส้นเข็มสีเขียวนะคะ ส่วนเส้นสีน้ำเงินค่ะ จะเป็นการทำงานของด้ายห่วงบนนะคะ ส่วนเส้นด้านหลังตัวนี้นะคะ จะเป็นการทำงานของด้ายเส้นสีแดง หรือว่าด้ายห่วงล่างนั่นเองค่ะ โดยการปรับความตึงด้ายของตะเข็บสีเส้นนะคะ จะต้องปรับตัวความตึงด้ายแต่ละเส้นค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับตัวผ้าและด้ายที่เราใช้นะคะ ซึ่งตะเข็บห่วงล่างค่ะ จะปรับตัวด้ายเส้นสีแดงปุ่มนี้นะคะ เส้นสีน้ำเงินห่วงบนจะปรับความตึงด้ายตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับความตึงด้ายเส้นเข็มขวาสีเขียวนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับความตึงด้ายเส้นเข็มซ้ายสีเหลืองค่ะ ส่วนรูปภาพตรงนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์บอกค่ะ ว่าด้ายแต่ละเส้นนะคะ มีหน้าที่ทำอะไรค่ะของจักรโพ้งนะคะ ในการโพ้งตะเข็บ4เส้นนะคะ หากโพ้งแล้วตะเข็บค่ะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผ้าด้านหน้าค่ะส่วนด้านหลังจะเห็นเลยค่ะว่าตัวด้ายเส้นสีแดงนะคะ ดึงสีน้ำเงินหล่นไปอยู่ด้านหลังของขอบผ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งตะเข็บนี้จะยังไม่สวยนะคะ ในกรณีนี้นะคะอาจจะเกิดจากความตึงด้ายเส้นสีแดงตึงเกินไปค่ะทำให้ดึงด้ายสีน้ำเงินลงมาอยู่ด้านหลังผ้านะคะ ให้เราปรับความตึงด้ายเส้นสีแดงให้น้อยลงมาค่ะ ถ้าตั้งไว้ที่เลข 4 นะคะ อาจจะลดลงไปเหลือ 3.5 หรือว่า 3 เลยก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตะเข็บจากโพ้งที่เรามีการปรับความตึงด้ายเส้นสีแดงให้น้อยลงนะคะ เพื่อตัวด้ายเส้นสีแดงค่ะ จะไม่ดึงด้ายเส้นสีน้ำเงินลงไปอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวตะเข็บสีแดงขึ้นมาอยู่บนขอบผ้าสวยแบบนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งกรณีนะคะ ในการโพ้งตะเข็บสีเส้นค่ะ ตัวด้ายเส้นสีน้ำเงินนะคะ ดึงด้ายเส้นสีแดงค่ะ เป็นห่วงลงมาแบบนี้นะคะ โชว์เห็นที่ตะเข็บ ตัวผ้าด้านหน้าของเราเลยค่ะ กรณีนี้นะคะเกิดจากตัวด้ายเส้นสีน้ำเงินตึงเกินไปค่ะทำให้ดึงด้ายเส้นสีแดงค่ะ ขึ้นมาอยู่ห่วงด้านหน้าของตัวผ้าเราเลยนะคะ กรณีนี้นะคะก็ให้ปรับความตึงด้ายเส้นสีน้ำเงินค่ะ ให้น้อยลงนะคะ จากนั้นก็ทดลองโพงได้เลยค่ะ ตะเข็บแบบนี้นะคะ เกิดจากด้ายสีน้ำเงินตึงเกินไปค่ะ เพียงปรับตัวด้ายเส้นสีน้ำเงินให้น้อยลงนะคะ ตัวตะเข็บโพ้งก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งกรณีนะคะ ถ้าโพ้งแล้วค่ะ เกิดมีปัญหาที่เส้นเข็มค่ะ ตัวด้ายเส้นเข็มมีลักษณะเป็นถั่วงอกด้ายหลวมๆนะคะ ตัวนี้เกิดจากการทำงานของเส้นเข็มขวาสีเขียวค่ะ พลิกดูตะเข็บด้านหลัง ก็เป็นลักษณะเป็นตะเข็บถั่วงอกแบบนี้นะคะ ในกรณีนี้ให้ปรับตัวด้ายเส้นเข็มสีเขียวให้มากขึ้นค่ะ เพื่อจะได้ดึงและความตึงด้ายก็จะตึงขึ้นนะคะ ปรับเส้นสีเขียวให้ตึงขึ้นแล้วทดลองโพ้งใหม่ได้เลยค่ะ ตัวด้ายเส้นเข็มจากที่หลวมๆแบบนี้นะคะ เราปรับเส้นสีเขียวให้ตึงขึ้น ตัวด้ายก็จะไม่เป็นถั่วงอกและตึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ จากที่เป็นถั่วงอกอยู่แบบนี้นะคะ ตัวด้ายก็จะตึงรั้งแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการปรับความตึงด้ายโพ้งของแต่ละเส้นนะคะ ยังไงค่ะลองปรับกันดูนะคะ วิธีการปรับวิธีการดูตะเข็บแต่ละเส้นดูง่ายมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางเพจ Facebook bernina Thailand และช่องทาง YouTube bernina Thailand ด้วยนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมค่ะ สามารถสอบถามกันมาได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง LINE @bernina Thailand ได้เลยค่ะ